สวัสดีครับผมวิลลี่มิลาดครับวันนี้มาว่าชุดพยักขาวคำรามในรถเตอยต้ารีโว่ G.R.S ปอร์ตคันนี้ครับกับซูเปอร์เซ็ตเนี้เลยครับสุดยอดลำโพงเสียงสของมคคลีอาอาสองพิงโกครับลำโพงใหญ่ชิ้นระดับงานแข่งขันอย่างดีครับคู่หน้าครับมาพร้อมกับแหลจานปีซัตเทอร์ลัดครับซูเปอร์ทวิสเตอร์ครับและคู่หลังครับลำโพงมคคลีซีโ0ซูเลกรอสามทางครับมาพร้อมกับตัวปรับแต่งเสียงครับ ปรีเอมของบอสสวิครับและเสริมพลังเสียงด้วยแพร์เอ็มของมคิลลีครับในรุ่นโกซิลลี่ครับ m 420และ m 800ครับแพร์ช่องคำครับยังไม่พอครับยังมาพร้อมกับราชาแห่งซับครับ10นิวเทลัสเล็กหล่อครับไม่เล็กใหญ่บึกบึนทีเดียวครับและจัดเต็มพลังเสียงด้วยแมคคิลลี่โกจักรเซียครับคันนี้ทำงานตีตู้สูซอนหลังเบาะพิงครับระบบเสียงกีสุดยอดขนาดไหนครับเดี๋ยวตามไปชมกันเลยครับ สักคู่เดียวร้านระกรงเหล็กพิ雅ที่ประตูบานหน้าของเราก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับรีอารหกสองพิงโกครับพร้อมทำฐานเสริมอย่างดีเลยครับแข็งแรงแน่นหนาทีเดียวครับนะผมกับย้ำมือคริโกที่ประตูครับแนบสนิทจุกอนูครับโอเคครับตามไปชมกันต่อครับร้านระกรงเหล็กพิ雅ที่ประตูบานหลังก็จะต้องเสร็จเรียบร้อยครับมันคือวีซีหกศูนย์เล็กรอสามทางครับงานเนี้ยนิ่งสวยงามครับ มาพร้อมกับแดำมือคูริโกที่ประตูครับแ้มทั้ง4บานประตูครับเข้าไปตามไปชมกันต่อครับคร้านที่แข็งแรงตั้งตัวซับครับแล้วก็ใส่เป็นแดำมือคูริโกเลยครับช่วยลดแรงสั่นที่ผิวแหลกครับทำให้ร้านเป็นได้ขึ้นเยอะเลยครับครับตามไปชมกันต่อครับคร้านรถแขางพยักของเราก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับซูรี่เอ็มแปดร้อยโกครับหัวแอมทรงพลังครับติดตั้งซ้อนใต้เบอกได้อย่างลงตัวครับครับไปตามไปชมกันต่อครับ แล้วนี่ก็คือตำแหน่งเป็นแคมปกลางแหลมของเราครับความซีชั่นัลเอ็นดีสองคูนโกครับห้างสิงเนื้อคำบรรยายครับครับดีดำชมต่อการการตู้สุดเป็นเขาคำรับของเราก็ถูกตั้งเสร็จเรียบร้อยครับสับเต็มนุ่เทอร์ลักยอร์ยังดีครับจัดเต็มทุกสังกัดครับว้าวครับดีดำชมต่อการครับตรงนี้ก็ตำแหน่งเี็หลมการปีศาจเทอรลับครับมาบ่งกับพิสต์เตอร์มัตตุรีพิงโกครับ Yeah. All day and all night, we'd stay up. It felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were all right. Staying awake till the sunrise. We were in love. Couldn't stop us like a good drug. Yeah. Never run we off. hook up in my car, drive it so far. Play your guitar, you'd show me your art. Let down our guards, think with our hearts, stare at the stars. We would never apart. Drinking too young, way too much fun. Out in the sun, worried when it's gone. Took you to prom. Song. Dance all night long till the lights come on, come on. Now I remember everything And how careless we could ครับเสร็จแล้วเขา้พยาพระยทขากํำลังในรูเถอะต้าี u g o GI SPOT ันี้ครับตู้สูตซ่อนหลังเบาะพิงครับการติดตั้งเรียบร้อยสวยงามครับ

พยักไกนอกรถได้เลยครับโอเคครับเดี๋ยวไปฟังในรถบ้างครับสักครู่เดียวโอเคครับมาฟังเสียงในรถกันบ้างครับกับชุดพยักเท้าคำรามครับคันนี้ก็มาพร้อมหน้าจอแอนดรอยตรงรุ่นสุดลํำครับเดี๋ยวรุ่นอัพสร์ตไลม์ซีรุม64ครับ ยูทูบครับ Youtube มีทุกคอนเทนต์ให้รับชมเลยครับภาพคมชัดสีสดใสครับหน้าจอแบบ QLED ครับสวยงามครับ second, oh. มาพออกตัวปั้งเสียงครับ รีแอมของบอสวิขครับเป็นปีห้าแบนครับพร้อมสุดสุดปีสุดหรูครับงานเนี้ยบนิ่งเลยครับจดเต้นพลัง да เสียงครับโอ้โห มันเป็นเลยครับทีวอ้าวสองพิงโก้ครับยอนพงงานแ่งขันครับทยัขาวคำรามครับ นี่ครับยังมีระบบ PIP ด้วยครับ Picture in Picture ครับเป็นการแบ่งสองหน้าต่างในจอเดียวครับ Picture in Picture ครับซ้ายดูหนังวาแทนที่ครับทอดพันุกการเดินทางครับ ทันทีสดที่งานตั้งสุดยอดแบบนี้ครับติดต่อก็าเป็นผมวิลลีค่คเขาเอิ์อโทร0869566659วันนี้ 66. ขอบมานะครับสวัสดีครับ